สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เห็นผมมาเปิดคลิปในห้องนะครับ ผมไม่ได้มาทำการรีวิวอุปกรณ์นะฮะแต่วันเนี้ยผมจะพาเพื่อนๆนาๆเนี่ยไปตกปลาที่เขื่อนปราณบุรีนะครับ ไปตีปลาชะโดคอกกัน จริงๆแล้วเนี่ยผมมาอัดคลิปเปิดตัวที่เขื่อนแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยด้วยความสะเพร่าของผม ผมไปลบคลิปทั้งหมดออกไปนะครับ ยังดีที่คลิปตกปลายังอยู่นะแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการมาเปิดคลิปในห้องเนี่ยมันทำให้ผมสามารถอธิบายเนื้อหาในคลิปได้คร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือว่าไอ้ที่ผมไปตีคอกที่เขื่อนปราณเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมไปอยู่ประมาณ 4-5 วันนะครับ ได้ปลามาค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยอาจจะต้องแบ่งออกเป็น part นะครับ อาจจะมีทั้งหมดน่าจะสัก 4 part อ่ะก็คือดูกันให้เบื่อกันไปข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงทีละ part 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 นะครับ แล้วอาจจะมีสลับกับรีวิวอุปกรณ์บ้างนะนาๆจะได้ไม่เบื่อกัน โอเค เกริ่นนำแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูว่าผมได้กี่ตัวนะครับ มี trophy บ้างไหม แต่ผมบอกเลยว่ามี trophy หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปครับ ไม่ตามพี่ปงตาม แม่มีอาการตามลูก ไอ้ลูกตาม ป่าอยู่ นี่ไง นี่ไง เฮ้ยเล็กใหญ่นับหนึ่ง บอกแล้วมันหนุนน่าดูแล้ว เอาตัวเลยไหมล่ะ หมอแดนลงไปเนี่ยปะจังหลังเลย แต่ตีกบกันก็ได้ อ้าว จะอยู่หนุนลูกอ่ะ ไม่หยุดไม่ติด เอาวัดเป๋าก็ไม่ติดสิ อยากกัดกบก็ไม่บอก เห็นแล้ว สู้นะดูด้วย ใหญ่จัด เอ้ย ใหญ่จัดครับตัวนี้ โอ้เดี๋ยวหลุดละ ช้อนเลยปึ๊บ เฮ้ ครับ นี่เป็นตัวแรกนะครับ ได้ตอน6 โมงกว่าแล้ว พอดีผมมาสำรวจหมาย ก็เลยจัดสักหน่อย โอเคตัวนี้ไม่ใหญ่2 โลกว่าเดี๋ยวผมปล่อยละ ไป อ้าวทั้งนู้น <laughs> ไม่ไป ลูกมันอยู่ตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวก็กลับเข้าหาลูก ตัวนี้มันเข้าป่าครับผมก็เลยเอากบสกัมเทพของผมลงนะครับ นี่นะครับ กบยางฟิตแอโร่ ไม่มีขายแล้ว อะดูข้อต่อไปดีกว่าจะเห็นยากเลย นี่ โอ้ยบ้วนแล้วบ้วนแล้วบ้วนแล้วเอ้ย ไม่ใช่บ้วนนี่หว่า ไม่รู้ แต่อาการดีอยู่ หนุนแล้วหนุนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเล็กใหญ่นับหนึ่ง เฮ้ยบ้วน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  โอ้โหทำไมเล็กจังวะ บ้วนเนี่ยตามมาบ้วนเนี่ย ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง เอ้ยไฟสวยอยู่ โอ้ย3 โลกว่า เกือบ4 โลตัวนี้ <laughs> ดูดจุ๊บสกำ ดีนะตัวพ่อมันไม่กัด <coughs> มาแล้วนะครับ ตัวที่222ตัวนี้มีเกือบ4 โลอ่ะ นี่ครับตัวนี้มี4 โลได้อยู่ ชุก
ว่ามันฝนตกเลย
ไง เจอสกำเข้าไป เจอไคเลโด12-30 Super Stallion ไม่ได้ลงบอกเลย เมื่อกี้ลูกมันอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยมันใกล้ลูกที่สุดอ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ลูกมันขึ้นอยู่ ไป เจอกันเมื่อชาติต้องการลูกอยู่นู่น มันเหมือนมันอยู่ไม่ลึกกันนะ เดี๋ยว ไม่เหยียบแล้วชวนก็ลิฟต์พวกนี้แหละ ขึ้นละ ที่เยอะแยะเกิดไปหากันทั้งนั้น ในป่าง่ายกว่าเยอะเลย ไม่หาเข้าหากัน ที่เป็น100 เอเคอร์
ทำไมมันวิ่งงั้นอ่ะ นี่มัน12 20ไม่ใช่หรอ
20 20
10 20
น้ำโล่งอ่ะ เอ้า
อะไรอาจารย์แต่เช้าอีกแล้ว
อะไรวะ
แต่เช้าอีกแล้ว น่าดูไง
อะไรวะหลุดไปงั้น เฮ้ย เงียบ ดูข้องนั้นแม่งเตลิดเลยอะ เราไปทำให้มัน <laughs> อาการมันแปลกๆยังไงบอกหมอสิ เหมือนจะมีอาการปวดป่วนอยู่ข้างล่างนะ แมงทุกข้อกับปวดทุกข้อ ไม่แดกสักข้อ กัดก็เจอหลุดโอ๊ย มึงจะออกมาทำไมเนี่ย มันแค่อยู่ในป่าอยู่ในป่าจะออกมาทำไมเนี่ย ขี้เกียจไปไล่ข้างนอก ในป่าเนี่ยตีสกัมเนี่ยกัดแน่ แต่ข้อนี้อาการดีนะ แต่ผมก็เห็นว่าอย่างเงี้ยดีทุกข้อ เดี๋ยวพอตีตื้อๆสักพัก ไม่แน่ข้อนี้อาจจะปวดหัวไง กัดบึกเลยก็ได้ใครจะไปรู้ เหนื่อยแล้วเนี่ย นั่นหัว ลำนี้ตกก็ปล่อย โอ้โหคอกตัวไหน เอาช้อนเลยเสียหลุด
นี่เกี่ยวคาง
มันไม่กัด
น้อย
ช้อนเลย หาเลย โอ้ แค่นั้นจบสิ้นเรื่องสิ้นราว ตื้ออยู่นานนะครับตัวแรกก็มานี่ ตัวแรกของวันที่1นะครับ ส่วนไอ ปลา 2-3 ตัวเมื่อวานนั้นคือ ซ้อม เนี่ย ตัวแรกน่าจะประมาณ2 โลนิดๆเอาหมดละชั่วโมงเนี้ยถ่าย จี้ติดกล้องจะได้ดูใหญ่ๆนี่ ใหญ่ไหมใหญ่ไปเริ่มเลยฮะปล่อยเถอะ
นู่น
ไหน
ลูกอยู่นู่น
เอาไป
ไปไหนไปไหน
ไปแล้วไป อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับเมื่อกี้ก็ ตีเหยื่อดำ ตัวนี้จะดำประมาณ2 เมตรมั้ง เหยื่อตัวนี้จะเป็นเหยื่อ LCG2 ของค่ายชวนอรุณนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อเด็ดอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้ใช้นะ คันเบ็ดจะเป็น Evergreen Kaleido อีกก็20 20นะครับ จับคู่กับรอกตัวเก่ง Abu Revo Power Crank 5นะ สายก็จะเป็นสาย YGK ทัก4ตัวเก่า PE 3 40 ปอนด์ ของดีราคาถูกครับ โอเค หาข้อต่อไปดีกว่า เรามาดูตลาดน้ำเขื่อนปานกันครับ วันนี้น่าจะมีเรือประมาณ 14-15 ลำ เพื่อนๆเยอะมากหนาแน่น ช่วงนี้ก็จะอบอุ่นอบอุ่นหน่อย ไม่เยอะครับ ไม่เป็นไรเสร็จแล้ว อยู่ตีอะไรอยู่คะเนี่ยหนักจังวะ480แล้วเนี่ย ตัวหลังตบ แต่แม่งตกลึกมากเลย แต่จะหาซื้อมาใหม่แม่งก็ไม่มีแล้ว หายากที่หมาย อุ้ยบึกไปเลย อันนี้ชัดเจนแน่นอนว่ากัด ไม่รู้ปลาอะไรอะแต่แม่งกัด กุกเลยอะ มันน่ะแหละ ติดน้ำลูก แล้วก็มุ่ง ทิศมันเลยนั่นน่ะขึ้นแล้วนะ โอ้ยหาเอ้ย นู่น ฮะ นี่ไง ฮะ นี่ไง อยู่ โอ้โหของใหญ่ ก็เนี่ยคลายเบรกแล้ว โดนแล้วนะครับ โคตรเกลียดตรงนี้เลย ตรงนี้ น้ำโล่งนะครับเสพได้ ตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้ยมี6มี7ตัวเนี้ย ตะวิง ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เดี๋ยว นี่อย่างเดียว <laughs> ปาก เฮ้ย เราเลือกเลย เอาส่วนหัวเลยก็ได้ เอาหางก็ได้เอา อุ้ย ตัวนี้ เฮ้ย ตัวปี้มาแล้วเว้ย
Hunger Hook ไง Hunger Hook มาแล้ว
เดี๋ยวถ่ายวีโอให้หน่อยถ่ายวีโอ
Hunger Hook
ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้มี7 โลอ่ะ6 โลอ่ะ6 โล 6-7 โลแล้วกัน
ตีต่ำๆไว้ก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาว่า
ตีต่ำๆ โอ้โหแล้วถ่ายท่ายอดฮิตนะครับแต่กล้องมันไกลอ่ะ ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่เอาเรื่องบอกเลย
ใหญ่เหมือนคนตกเลยครับ
คนตกตัวใหญ่แล้วนะปลาตัวใหญ่กว่า โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งแล้วผมจะปล่อยนะครับ
ดูนะครับนี่ Hunger Hook ครับติดมินมินอยู่ตืบเลยครับนี่แค่โฉบๆก็ติดนี่
เดี๋ยวตัวนี้เราจะทำการปฐมพยาบาลมาสักแป๊บนะครับ มันขึ้นมา พักหนึ่ง เดี๋ยวปล่อยไปเดี๋ยวเขาก็จะว่ายกลับเข้าไปหาลูกนะครับ อันนี้ก็เพิ่มออกซิเจนให้มันนะเพราะว่ามันเหนื่อยกับการต่อสู้แล้วก็ตอนเราขึ้นมาถ่ายรูปก็ใช้เวลา 4-5 นาที ก็พยายามเลี้ยงปลาให้เขาตัวตั้งตรงได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยปล่อย ให้เขาขึ้นมารับงับอากาศก่อน อ๋ออย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่มีปัญหา ไปได้ อย่างนี้สบายไม่ตายหรอกเงี้ย บ๊ายบายเจอกันใหม่ ปลาบอกว่าคงไม่อยากเจอกับมึงแล้ว <laughs> อันนี้ครับไต่พงสุดหล่อ คอกล้อมเรือเลยครับตอนนี้แต่ไม่กัด ตรงนี้คอกหนึ่ง ตรงนู้น สองคอก นี่อีกคอกหนึ่งในกล้องไม่น่าเห็นนะคอกมันเล็ก นั่นคอกหนึ่ง สี่คอกนู่นอีกคอกหนึ่ง โอ้เกือบ10คอกอะไรเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะ แต่ไม่กัด เลย อุ้ย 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 แม่งอมเหยื่อ มันอมกบไปเลย เดี๋ยวลองตามไปก่อนที่เผื่อมันเอากบมาคืน โอ้ยกบสกำยิ่งมีน้อยๆอยู่ เฮ้ยมันกัด อมไปเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อมไปเลยครับตัวนี้นั่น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 แม่มันน่ะ กระโดดสะบัดน่ะ